ครับปีนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่จัดงาน ต้อนรับ ปีใหม่ปี 68 นะครับได้สวยงามมากนะครับ นี่เป็นบริเวณถนนท่าแพนะครับสร้างไอ้ข้ามสะพานนวรัตน์มาแล้วนะครับ โอ้รถติดมากเลยนะครับ ผู้ชมเที่ยวกันเยอะเลย ครับปีนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับปิดถนนเลยนะครับปิดถนนท่าแพที่จะไปทางประตูท่าแพเลยนะครับ รถที่ออกจากสะพานนวรัตน์มานะครับก็เบี่ยงซ้าย ออกไปที่ไอ้ช้างคานเลยนะครับ โอ้โหปีนี้ดีมากเลยการจัดงานนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับบริเวณไนท์บาซ่านะครับ นี่นะฮะ ก็จะเห็นว่า มี นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ ครับตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งคนในประเทศและต่างประเทศนะครับเยอะเลยนะครับเยอะมากเลย ก็ อีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับก็ไอจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรฝุ่นละอองอีกแล้วนะครับมีนาเมษาก็จะเป็นเทศกาลฝุ่นละอองอีกแล้วตอนนี้เป็นไฮซีซั่นนะครับ เศรษฐกิจในเชียงใหม่ดีมาก